สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัส ที่ สิบสาม เดือนห้าปีหกสี่ ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้าใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้ ทราบกันกับผมนี่ฮะก็เป็น หลอดทำคลื่นแขวนกับผมหลอดทำคลื่นแขวน ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์สิมาคำนวณราคา แจ้งรายละเอียด นี่ฮะแล้วก็มาเปิดขาย ราคาบานๆให้พี่ให้น้องกันกับผมเดี๋ยวมา นี่ฮะรับชมรายละเอียด กันแบบชัดเจนเลยครับผม เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาคำนวณกับผมว่า ทอหดหนึ่งเม็ดนี่ฮะ สิเฮ็ดได้จักอันราคาจักบาทก็สิพาพี่พาน้องมา เบิ่งรายละเอียดครับผมเพื่อความชัดเจนในการซื้อขาย สินค้าครับผมนี่ฮะ ทั้งขายเซียนคลื่นสิมาเปิดขายหลอด นี่ฮะหลอดทำคลื่นแขวนแบบหมุนได้ หนึ่งร้อยตัวสิพาพี่พาน้องมาคำนวณว่าราคาจักบาทครับผม นี่ฮะทางขายเซียนคลื่นสิมาไล่ให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผม ว่ามันถูกหรือว่ามันแพงกะ มาคุยรายละเอียดราคากันกับผมเพื่อความชัดเจนในการซื้อขายสินค้านี่ฮะทางขาย ก็สิมา รีวิวแจ้งให้ได้ทราบคำนวณรายละเอียดนี่ฮะราคาสินค้าแล้วครับผม นี่ฮะ อันดับแรกเดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดราคากับผมนี่ฮะ หลอดทำคลื่นแขวนกับผมหนึ่งร้อยตัว เจ็ดสิบบาทกับผม นี่ฮะ ทางขายก็สิได้ กำไรพอได้ใส่น้ำอยู่กับผมยี่สิบ สามสิบบาทนี่ฮะต่อหนึ่งร้อยตัวกับผม เพราะว่าต้องเชื่อม นี่ฮะ ต้องเชื่อมต้องเป่าไฟให้มันหดครับผม แล้วก็มาตัด อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียด นี่ฮะรายละเอียดสินค้าครับผมที่ สิพามา เบิ่งราคาต้นทุนครับผมถ้าเป็นราคาปลีกตามบ้านเฮากะ ทอหดหนึ่งเม็ดก็สิขายอยู่ที่สิบบาทถึงสิบห้าบาทครับผม นี่ฮะ หนึ่งเม็ด อ่าสมมุติให้พี่ให้น้องได้ฟังเนาะครับสิบบาทหนึ่งเม็ดนี่คือสิบบาทครับผม นี่ฮะ เอามาใส่ ใส่หลอดที่เชื่อมแล้วได้ประมาณสามอันครับผม นี่ฮะได้ประมาณสามอัน แล้วก็หลอดที่ใส่แล้วเชื่อมแล้วตัดออกมาสิได้ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองตัวครับผมนี่ฮะ หนึ่งเม็ดนี่ก็ตีไป เฮ็ดได้อยู่สามสิบสามถึงสามสิบหกชิ้นครับผม เนี่ย มาคำนวณให้พี่ให้น้องได้ทราบกันกับผม หนึ่งร้อยตัวสิใส่ท่อหดประมาณสามเม็ด นี่ฮะถ้า ไปซื้อมาเฮ็ดเองก็สิอยู่ที่ สามสิบบาทถึงสี่สิบห้าบาทครับผม อยู่ที่ราคาร้านเขาเปิดขาย ตามไกลๆบ้านเนาะครับผมก็คือ มาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบครับผมถ้าสั่งส่วนหลายราคาอาจสิบ่สูงครับราคาก็บ่ถึงสิบบาท นี่ฮะ ก็คือทั้งไข่เสี้ยนคืนสิมาตีคำนวณให้ก็คือ นี่ครับ อ่า ยางหนึ่งร้อยตัวนี่ฮะสิใส่อยู่ประมาณ เกือบประมาณสามเม็ดครับผมเกือบสามเม็ด นี่ฮะคือเฉพาะซื้อท่อหดก็สามสิบบาทแล้วครับผมแล้วก็หลอด แล้วก็ไหนต้องมาเชื่อมนี่ฮะแล้วก็มาใส่ไดเป่า แล้วก็มาตัด นี่ครับผม ก็คือ มาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบเพื่อความชัดเจนเลยครับผมนี่ครับเปิดขายให้พี่ให้น้องกันก็ได้กำไรพอได้ใส่น้ำครับผมยี่สิบ สามสิบบาทครับก็คือมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบสำหรับท่านที่ บ่มีเวลาเฮ็ดนี่ฮะบ่มีเวลาเฮ็ดก็ ซื้อขายแบบสำเร็จเลยครับผมสั่งซื้อแบบสำเร็จนี่ครับรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน นี่ครับ สั่งซื้อแบบสำเร็จไปก็ง่ายครับผมสำหรับท่านที่บ่มีเวลา อยากเฮ็ดอยากลองมันก็ สั่งเข้ามาได้ครับผมหนึ่งร้อยตัวเจ็ดสิบบาทครับผมนี่ก็คือ ราคากันเองแหละครับผมนี่ฮะราคาบานๆก็ นี่ฮะมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผม อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกัน ไกลๆเลยครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็น หลอดทำคืนแขวนแบบหมุนไดครับผมหลอดทำคืนแขวนแบบหมุนได สำหรับท่านที่บ่มีเวลาหรือว่า อยากหัดเฮ็ดหัดลองก็สั่งเข้ามาได้ครับผมมีทุกแบบมีห่วง มีเอ็นเดี๋ยวคลิปที่คลิปต่อไปนี่ผมจะมารีวิว ชุดทำคืนแขวนให้ชมกันอีกที่หนึ่งครับผม นะฮะ สำหรับห่วงนกครับผมหนึ่งร้อยตัวนี่แปดสิบบาทครับผม นี่คือถุงละหนึ่งร้อยตัว นี่ฮะ ร้อยตัวแปดสิบบาทสำหรับห่วงไก่ก็ตัวละหนึ่งบาทครับผมห่วงเบอร์สิบหก ทองเหลืองแท้ครับผมนี่ฮะ เป็นราคากันเองแหละครับผมมาไล่ ราคาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันเลยครับผมเพื่อความชัดเจนในการซื้อขายสินค้านี่ฮะ สำหรับหลอดทำ นี่ฮะคืนแขวนแบบหมุนไดนี่ฮะหนึ่งร้อยตัวครับผม เจ็ดสิบบาทครับผมหนึ่งร้อยตัวเจ็ดสิบบาทนี่ฮะ อยากได้น้อยได้หลายก็ทักเข้ามาได้ครับผมก็ตามที่ ขายเซียนคลื่นได้แจ้งให้ได้ทราบครับผมนี่ฮะ ท่อหดหนึ่งเม็ดนี่ใส่หลอด นี่ฮะ ใส่หลอดที่เชื่อมมาตัดแล้วที่ได้อยู่ประมาณสามสิบสามถึง สามสิบหกตัวครับผม นี่ฮะ ราคาต้นทุนก็เดี๋ยวมาแจ้งให้ได้ทราบอีกทีนึงครับผมนี่ฮะ ก็ตีโดยประมาณสั่งซื้อตามร้านไกลๆบ้านกันอยู่ที่เม็ดละ สิบถึงสิบห้าบาทครับผม สิบบาทถึงสิบห้าบาท นี่ฮะถ้าลงทุนมาเฮ็ดเองหนึ่งร้อยตัวนี่ ราคาก็สูงอยู่ครับผมนี่ฮะสมมติซื้อมาสามเม็ดก็สามสิบบาท แล้วก็ซื้อหลอด แล้วก็มาเชื่อมมาเป่าได้มาตัดก็ ใส่เวลาพอสมควรครับผมต้นทุนก็จะอยู่ประมาณ สูสีกับผมประมาณห้าสิบบาท นี่ฮะต้นทุน นี่คือต้นทุนสินค้าในกับค่าแรงนี่ฮะ ถ้าสั่งแบบสำเร็จก็คือ หนึ่งร้อยตัวเจ็ดสิบบาทครับผมหนึ่งร้อยตัวเจ็ดสิบบาท ถือว่า สำหรับท่านที่บ่มีเวลาครับผมนี่ฮะท่านที่บ่มีเวลาหรือว่าท่านที่อยากหัดเฮ็ดหัดลอง ก็ทักเข้ามาคุยมาสั่งซื้อได้ครับผมทักมาทางเฟซทางไลน์ หรือว่าสิโทรเข้ามานี่ฮะ หลักๆกับทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็เปิดขายสินค้ากันตามวันที่ครับผมเปิดขายสินค้าตามวันที่เพื่อความชัดเจนกับเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผมเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี รอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน สำหรับท่านที่สั่งเข้ามา อีกหนึ่งเรื่องครับผมบ่ต้องกังวลครับผมว่า พนักงานสิไปส่งเวลาใดครับมีเวียกมีงานก็เฮ็ดไปก่อนเลยครับผมเฮ็ดไปเลยบ่ต้องกังวลหยุดงานหรือว่า รออยู่บ้าน ใจจดใจจ่อกับผมเพราะว่าบางทีก็ อาจจะเสียงานทันก็ได้เพราะว่า จะได้ก็ได้รับแน่นอนครับผม มีงานมีเวียกมีงานเฮ็ดก่อนได้เลยครับ ก่อนที่พนักงานที่เขาไปส่งสิ นี่ฮะส่งข้อความไปทางมือถือ ให้พี่ให้น้องได้ทราบว่าสิมี สินค้าเขาไปส่งกับผมก็สิมี เพิ่นสิส่งหมายเลข นี่ฮะพัสดุไปแจ้งให้ได้ทราบว่าสินค้ากำลังสินำส่ง ครับผมสำหรับท่านที่บ่ว่าง บ่ต้องห่วงครับผมบ่ว่างก็ บ่ต้องตีรถกลับหรือว่าไปอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ บ่ต้องรีบครับเพราะว่าพนักงาน สิโทรมาหาผมอีกทีหนึ่งว่าลูกค้าบ่ว่าง เดี๋ยวผมสิโทรแจ้งท่านเองครับผมตัวนี้บ่ต้องห่วง เพราะว่าถ้าเป็นพนักงานโทรเพิ่นก็ ใส่ อาจสิเสียค่าโทรศัพท์เพิ่นก็เลยบ่ค่อยโทรครับผมแต่บ่ต้องห่วงครับผม สินค้าก่อนที่ เพิ่นสิตีกลับเพิ่นสิโทรมาหาผมเดี๋ยวผมสิโทรแจ้งท่านยัง ได้รับแน่นอนครับผมตัวนี้คือ สำหรับท่านที่มีเวียกมีงานมีธุระ บ่ต้องกังวลครับผมสำหรับสินค้าที่สิเข้าไปส่งนี่ฮะ ได้รับกันแน่นอนครับผมนี่ฮะได้รับกันแน่นอน อ่ะรายละเอียดสินค้าก็ตามที่แจ้งให้ได้ทราบด้วยครับผมนี่ฮะ สำหรับ พี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านที่อยากเห็นอยากลองก็ทักเข้ามาคุยตามที่ผมแจ้งให้ได้ทราบแล้วครับผม แล้วก็รายละเอียดบางส่วน สำหรับ ลูกค้าที่อาจจะ ยังบ่เข้าใจหรือว่าขาดตกบกพร่องหม้องใดก็ทักเข้ามาได้ครับผม ก็ฟังรายละเอียดบ่ชัดเจนหรือว่าข้องใจแบบใดก็ เขาโทรเข้ามาถามได้ครับผมบ่ต้องห่วงครับผม ยินดีต้อนรับ ทุกท่านครับสำหรับค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็มีคลิปมีวิดีโอใหม่ๆ ก็แจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกัน นี่ฮะตามวันที่กับผมก็ขอ ฝากพี่ๆน้องๆบอกต่อๆไปนำกับผมสำหรับท่านที่ กำลังเห็นคลิปวิดีโอค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็กดติดตามไปเลยครับผม กดติดตามเพราะว่าทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์มี สินค้าใหม่ๆที่สิมาจัดโปรลดแลกแจกแถมให้พี่ให้น้องก็สิได้แจ้งให้ได้ทราบได้เห็นกันทุกคนครับผมเพื่อเป็นการบ่เสียโอกาส ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ